EP นี้ก็เป็น EP ที่เกี่ยวกับการ build item นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเล่นด้วยเนี่ยก็จะ ออกไอเทมมั่วนะไอ้เหี้ย ไม่มีคำจะพูดนอกจากคำว่าสบถนะครับคือจริงๆอยากแคปภาพมาให้ดูมากเลยเดี๋ยวหาว่ากูแขวนอีกอ่ะเดี๋ยวหาว่ากูแขวน FC นะ ก็เลย ไม่แคปดีกว่าอย่างเช่น Dragon Knight ออก คาย่าชิ้นแรกอ่ะหรือว่าสเปคออกคันด้าชิ้นแรก ประมาณนี้แหละหรือง่ายๆนะครับก็ดูมีมหน้าเพจนะไอ้พวกบิวมั่วๆอะไรเงี้ยส่วนมากผมก็ไปเจอมาทั้งนั้นอารมณ์ที่เล่นทุกวันเนี่ยก็ประมาณว่า ต้นเกมเนี่ยฆ่ายับนะ 10-20 นาทีแรก พอเห็นบิว carry เห็นบิว mid แค่นั้นแหละโอ้โหมึงไปบิวอะไรกันมาเนี่ย มันก็เลยสู้ไม่ได้แหละครับ ไอ้ที่ทำมาต้นเกมเนี่ยก็ไม่มีผลนะ มันทำให้ผมนึกถึงสตรีมเมอร์คนหนึ่งเลยอะ BZ นะ ลองนึกภาพตามนะครับหลายๆครั้งที่ผมนอนดู stream เขาเนี่ยก่อนนอนเนี่ยผมจะชอบนอนดูเพราะว่าโอ้ย BZ มันด่าทีม ตลกดีขำไอ้เหี้ยตอนดูไงขำไง อันนี้พอมาถึงคิวตัวเองแหละ คนที่มาเล่นด้วยอ่ะคือเล่นโอเคและอันดับหนึ่งอันที่สองเนี่ยคือบิว ไม่โอเค อันดับสองคือเล่นไปไม่มีทางชนะเลยนั่งแบบโอ้ ก็ด้วยจิตวิญญาณของสตรีมเมอร์ของ BZ แหละนะเขาก็ต้องแบบ entertain คนดู ในใจนี่คือแบบระเบิดทุกวันนะ เล่นไปตะโกนด่าเพื่อนไปโอ้ยขำขำคนดูขำขำ วันนี้กูเข้าใจแล้วว่า ก่อนที่เขาจะเลิกไปเขามานั่งบ่นให้ฟังนะการที่เขาเข้าเกมมาเล่น Dota ทุกวันเนี่ยแล้วมาเจอคนที่เล่นไม่โอเคทุกวันเขารู้สึกว่า มันไม่มีแรงเล่นอ่ะไม่มันเปลืองพลังงานเกินไปอ่ะ แล้วเขาก็ พูดแบบยาวๆไปนะ ทีนี้ก็หันไปทำช่องสำหรับเด็กใน YouTube นะทุกวันนี้เขาเป็นยังไงผมไม่รู้นะผมไม่ได้ ไปติดตามเขาขนาดนั้นไอ้ที่ดูเนี่ยก็คือ stream เขามันโผล่มาใน Facebook ไงผมก็นอนดูก่อนนอนประมาณนะ ผมก็เลยคิดในใจว่า กูคงไม่เลิกเล่นเพราะ FC กากหรอกกูแค่ไม่เล่นกับมันแค่นั้นนะ แต่นั้นเขาเลิกไม่ได้ไงเพราะว่ามันสนิทกันไปแล้วนะ พอไม่ชวนพออันนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ เห็นใจอ่ะเห็นใจอยากเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยพอเขามาเล่นแล้วก็ พูดปัญหาเดิมทุกวัน สรุปเลยนะครับ ผมต้องการคนที่เล่นเป็นนะ รู้หน้าที่ตัวเองและหนึ่ง บิวไอเทมเป็นแล้วสองนะนี่ส่วนนิสัยเนี่ย ถึงจะเป็นคนดีนะ แล้วช่วยอะไรผมไม่ได้ ผมก็ไม่ต้องการนะครับ บางคนมาในแบบพูดดีเลย ไม่มีพูดคำหยาบนะ แต่พอมาเล่นเนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับ ผมไม่ต้องการเหมือนกันนะ ที่พูดตรงๆแบบนี้คือไม่อยากให้มาเสียเวลาเล่นกับผมอะครับ บางคนมาเล่นแค่ขำๆอะกดเข้าเกมมาเลือกตัวละครฟาร์มใครฟาร์มมันแพ้ชนะช่างมัน อันนี้ผมก็ไม่อยากมาเล่นไง กว่าจะได้เริ่มเนื้อหาเนี่ย โอ้โหบ่นนั่งบ่นไป3 นาทีนะ จริงๆผมก็ไม่ได้รังเกียจคนที่เล่นไม่เป็นอะไรขนาดนั้นนะคือผมไม่อยากให้เขามาเสียความรู้สึกกับคำพูดผมในเกมไง บางทีผมพูด ผมด่าเลยไง ในใจก่อนเริ่มเกมเนี่ย ใจเย็นๆ มีสติ มีสติพอเริ่มไปตายโง่กันครับ โอ้โห ขึ้นกูนี่ขึ้นเลย คือไม่อยากผมไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นนะ ผมไม่ชอบตัวเองเวลาเป็นอย่างนั้นนะ เวลามีคนเล่นไม่เป็นเข้ามาอยู่ในทีม ถ้าไม่บอกมันก็ไม่รู้ไงครับ บางทีบอกเฉยๆแหละ แต่น้ำเสียงมันเป็นเหมือนด่าไง มาดูกันครับว่าจักเล่นยังไงเนี่ย ก็มาดู Dota Pro Dagger นะ ก็เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมี facet ให้ดู ก็จะมีการอัพ talent ให้ดู ไอเทมในช่วงแต่ละนาทีมันออกประมาณไหนอะ อย่างเช่นบางคนก็ได้ Fury 12 นาที 13 นาที late สุดคือ 15 นาทีนะ ถ้าเราเล่น carry เราทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่เป็นก็ไปฝึกนะครับ อันนี้คือโปรเขาเล่นกันนะครับ เขาต้องเล่นรักษาแต้มตัวเองนะ ถ้าเขาไปบิวผิดบิวเพี้ยนอะไรเงี้ย แรงเขาจะลงครับ แล้วเขาจะแพ้แบบง่ายๆเลยนะ อันนี้คือบิวที่ฟาร์มไวที่สุดนะครับ ทำไมต้องตีกระจายวะ ตีกระจายเนี่ยมันต้องตีโดนทุกตัวไง ฟาร์มแป๊บเดียว ทำไมขึ้นยาชา ยาชามันวิ่งเร็วตีเร็วไงครับ เวลาเราวิ่งเร็วระหว่างแคมป์เนี่ย มันก็ทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับ ทำแยกล่าง ทำ Butterfly ยิ่งตีเร็วยิ่งโหดจักนะ ยังใช้เว็บไม่เป็นอีกใช่ปะ กดที่ meta ครับ แล้วก็เลื่อนมาดู สมมุติว่าผมดู mid นะ ดู mid มาดู mid อันดับ1นะครับ เลดแลกหรือว่าเลดแช็กประมาณนี้นะ บิวมันก็จะรีด damage ประมาณนี้นะครับ นะบิวมันก็จะเหมือนกันหมดนะ carry mid build เหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้นะ <laughs> 3 item แรกหรือ4 item แรกบิวเหมือนกันหมด สำหรับ mid กับ carry อ่ะบิวเพี้ยนไม่ได้ครับ ต้องบิวแบบเป๊ะๆ ไม่งั้น damage มันจะตกนะ ไม่เหมือน offlane นะครับ offlane เนี่ยเล่นตามสถานการณ์นะ อันนี้ก็เป็นบิวของ Timber นะครับ เกมไหนโดนหนักก็ออกพายุซะนะ เป่าตัวเองขึ้นสัก2วิ จะได้รอดนะครับ หลักๆเลยก็มีดาบคู่สีม่วงนะ มีไปมี Blade Mail บ้าง ก็มีประมาณนี้นะ ไอเทมจะไม่หลุดจากนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นแมตช์ rank Immortal นะ กดเข้าไปส่องดูนะครับ ใช้เอสตอสจับแล้วก็ปาเลื่อยใส่นะ ก็เป็น combo ในตัวเองเลยแล้วกันนะ แต่ก็จะมีดาบคู่มีโลตัสนะครับ ตามสถานการณ์นะ เป็น role ที่ไม่ต้องใช้ ออกของ damage ขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นตามสถานการณ์ไปนะ ไม่เหมือน mid กับ carry นะ ถ้า mid กับ carry ไม่มี damage นี่ก็คือจบนะครับ role อื่นต้องเล่นแบบให้ตัวเองตายยากที่สุด แล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับคนใหม่ๆที่อยากเข้ามานะ Discord ก็แปะไว้หน้าเพจนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็รบกวน เล่นตาม role ตัวเองด้วยนะ ตัว damage ก็ทำ damage คน tank ก็ tank นะครับ คนเปิดก็เปิด เพราะว่า Discord ผมทุกวันเนี้ยมันมีแต่คนเล่นไม่เป็นอ่ะ ส่วนมากนะ แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย แล้วไปหาว่ามันเล่นไม่เป็นเนี่ยโกรธกูด้วยนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ยังเล่นด้วยกันไปนะ บางคนก็สนิทกันเล่นมาด้วยกันนานแล้วนะ แต่ว่า ยังให้กูบอกทุกเกมก็ไม่ไหวนะครับ อาจจะเล่นอยู่หรอกสักอาทิตย์หนึ่งแมตช์หนึ่งประมาณนี้นะ สำหรับคนที่เล่นเป็นเลยไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็มีเพื่อนเล่นแน่นอน